แม่วัย หกสิบแปด ปีทำไมต้องแกล้งหูหนวกนานถึงสามเดือน ทุกคืนเธอนั่งท่ามกลางความมืด แสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน ทั้งที่ความจริงแล้ว เธอได้ยินทุกคำพูดโหดร้ายจากลูกชายแท้ๆของตัวเอง หลุมหลังบ้านที่ถูกขุดไว้แท้จริงแล้วเตรียมไว้สำหรับใคร และเช้าวันหนึ่ง ความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดโปงจนโลกทั้งใบของเขาพังทลาย แม่สมศรีอายุ หกสิบแปด ปี นั่งอยู่เงียบๆที่มุมบ้านไม้เก่า เสียงลมพัดลอดช่องไม้ดังหวิว เธอทำเป็นไม่ได้ยินเสียงใดๆ แม้เสียงช้อนตกกระทบพื้นก็ยังนิ่งเฉย ลูกชายคนเดียวเดินผ่านเธอด้วยสายตาเย็นชา เขาพูดเสียงดังเหมือนจงใจให้แม่ได้ยิน แต่แม่ยังคงทำเป็นหูหนวก ใจเธอสั่นแต่ใบหน้ากลับเรียบเฉย สามเดือนเต็มที่แม่สมศรีต้องแสร้งว่าไร้การรับรู้ ทุกครั้งที่ลูกชายกับเพื่อนสนิทมาพูดคุยกัน เสียงหัวเราะเบาๆและคำพูดลับหลัง ถูกสาดใส่กลางอากาศอับชื้นในบ้าน กลิ่นคาวเหล็กจากมีดในครัว ยังคงติดอยู่ในความทรงจำ เธอจำได้ชัดว่าลูกชายเคยพูด ถ้าแม่ไม่อยู่ทุกอย่างจะเป็นของเรา คืนหนึ่งเสียงฝนตกกระหน่ำหลังคาสังกะสี เสียงรองเท้าบูทหนักๆก้าวดังไปทั่วบ้าน แม่สมศรีนั่งนิ่งมือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมานอกอก เธอได้ยินเสียงกระซิบจากลูกชาย พูดกับใครบางคนในความมืด พรุ่งนี้ถึงเวลาจบเรื่องนี้ แม่สมศรีเบิกตากว้าง แต่ยังคงนั่งนิ่งราวกับไม่ได้ยินอะไร ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัว กลิ่นดินเปียกชื้นจากฝนลอยเข้ามาในบ้าน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ส่องแสงวาบสะท้อนกับใบมีดวางอยู่บนโต๊ะ มือเหี่ยวย่นของแม่สั่น แต่เธอต้องกดมันให้นิ่ง เพราะอีกเพียงก้าวเดียว ความลับของลูกชายกำลังจะเปิดเผยออกมา เธอจ้องไปที่เงามืดตรงมุมบ้าน เสียงฝนยังคงซัดกระหน่ำ ราวกับธรรมชาติเองกำลังเตือนเธอ ว่าเหตุการณ์บางอย่างกำลังใกล้เข้ามา เสียงรองเท้าถูกลากไปบนพื้นไม้ดังเอียด ทุกก้าวเหมือนจะกดทับลงบนหัวใจแม่สมศรี กลิ่นบุหรี่แรงฉุนลอยมา เป็นกลิ่นที่เธอไม่คุ้น มันคือกลิ่นของใครบางคนที่ไม่ใช่คนในบ้าน เธอแอบเหลือบตาขึ้น เห็นเงาชายร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ใกล้โต๊ะครัว มือของเขาลูบไปตามด้ามมีดช้าๆ เสียงลูกชายดังขึ้นแผ่วเบา แม่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ตอนนี้หูหนวกสนิท ประโยคที่แทงลึกเข้ามาในใจ แม่สมศรีกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนผิว เธออยากตะโกนอยากถามว่าทำไม แต่ต้องกลืนความจริงกลับไป เพราะหากพูดออกมาแผนที่เธอวางไว้ตลอดสามเดือน จะพังทลายลงทันที เสียงช้อนโลหะตกกระทบพื้นอีกครั้ง ดังสะท้อนในห้องเงียบชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆง่ายกว่าที่คิดนะลูกชายเธอตอบเสียงเรียบพรุ่งนี้เช้าทุกอย่างจะจบหัวใจแม่สมศรีกระตุกแรงร่างกายเหมือนจะล้มลงกับพื้นแต่เธอฝืนประคองตัวให้นิ่งลมหายใจสั้นทีเหมือนคนกำลังจมน้ำกลิ่นอับชื้นจากเสื่อเก่าใต้กายยิ่งกดความรู้สึกให้หนักหน่วงเธอคิดถึงวันที่อุ้มลูกชายครั้งยังเด็กเสียงหัวเราะสดใสในวัยเยาว์ยังคงก้องในหูแต่ภาพตรงหน้ากลับเต็มไปด้วยความเย็นชาและการทรยศน้ำตาเอ่อขึ้นเต็มดวงตาแต่เธอต้องรีบปาดออกอย่างรวดเร็วก่อนที่ใครจะสังเกตเห็นเสียงกุกกักดังมาจากหลังบ้านเหมือนมีใครกำลังขุดบางสิ่งอยู่ใต้ดินกลิ่นดินเปียกแรงขึ้นเรื่อยๆแม่สมศรีรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่เรื่องธรรมดาหัวใจเธอเหมือนถูกบีบรัดด้วยมือที่มองไม่เห็นลูกชายเดินออกไปทางหลังบ้านปล่อยให้แม่สมศรีนั่งอยู่กับความมืดและเสียงฝนที่ยังคงโหมหนักทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยสัญญาณอันตรายและเธอรู้ว่าค่ำคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายที่เธอจะได้แสร้งทำเป็นหูหนวกต่อไปแม่สมศรีนั่งนิ่งอยู่กลางห้องเสียงฝนยังคงตกหนักเหมือนจะซ่อนเสียงทุกอย่างไว้เบื้องหลังแต่กลับยิ่งทำให้ความเงียบในใจดังชัดเจนขึ้นเธอหลับตาลงชั่วครู่พยายามกลั้นลมหายใจให้สม่ำเสมอ กล้ามเนื้อมือสั่นเล็กน้อยแต่เธอกำเสื่อไว้แน่นเพื่อไม่ให้ร่างกายเผยความหวาดกลัวออกมาเสียงขุดดินด้านหลังบ้านดังต่อเนื่องตักหนึ่งโยนหนึ่งเสียงพลั่วกระทบดินเปียกช่างฟังดูโหดร้ายและเย็นเยียบแต่ละจังหวะเหมือนตอกย้ำถึงชะตากรรมที่กำลังใกล้เข้ามาเธอพยายามเพ่งฟังเสียงของลูกชายดังลอดสายฝนเข้ามาตรงนี้ลึกพอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสร็จชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและไร้ความเมตตาแม่สมศรีกัดฟันความเจ็บจากการกดเล็บลงบนฝ่ามือช่วยให้เธอยังควบคุมสติได้ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวออกไปจนหัวใจเธอเต้นแรงแทบจะฉีกอกสายฟ้าวาบขึ้นบนท้องฟ้าส่องให้เธอเห็นเงาคนกำลังยกพลั่วขึ้นสูงและทิ้งลงกับดินเปียกอีกครั้งน้ำโคลนกระเด็นติดเสื้อผ้าเสียงโครมครามสะท้อนเข้ามาในบ้านเหมือนเสียงลั่นระฆังบอกชะตากรรมแม่สมศรีพยายามไม่หันไปมองตรงๆแต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพร่างของใครบางคนถูกซ่อนลงไปในดินหรือไม่ก็หลุมนี้อาจเตรียมไว้เพื่อเธอเองกลิ่นโคลนเปียกโชยแรงเข้ามาพร้อมสายลมปะปนกับกลิ่นสนิมจากมีดที่ยังวางอยู่บนโต๊ะครัวบรรยากาศในบ้านแคบลงทุกทีเหมือนอากาศหายใจถูกดูดออกไปจนเกือบหมดเธอคิดถึงวันที่แอบวางสมุดบันทึกซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ใกล้เตียงบันทึกนั้นคือหลักฐานทุกคำพูดทุกแผนการที่เธอเก็บสะสมมาตลอดสามเดือนเพื่อวันที่ความจริงจะถูกเปิดโปงแต่คืนนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะถึงวันพรุ่งนี้เธอไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้เปิดเผยมันหรือไม่ เสียงฝีเท้าหนักกลับเข้ามาในบ้าน ละอองน้ำฝนเกาะตามรองเท้าหนัง หยดลงบนพื้นไม้ดังเปาะแปะ ลูกชายหันมามองแม่ รอยยิ้มเย็นชาปราศจากความรักใดๆ แม่ดึกแล้วนะไปนอนเถอะ คำพูดนั้นช่างเรียบง่าย แต่ในน้ำเสียงแฝงไว้ด้วยบางสิ่ง ที่ทำให้สันหลังแม่สมศรีเย็นวาบเหมือนน้ำแข็ง เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ทำเป็นไม่ได้ยินอีกเช่นเคย แต่สายตากลับแอบเหลือบไปที่มีดบนโต๊ะ ประกายแสงจากใบมีดสะท้อนกับสายฟ้า เหมือนดวงตาที่คอยจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ในหัวใจแม่สมศรีมีเพียงความคิดเดียว เธอจะต้องอดทนอีกเพียงไม่นาน อีกไม่นานความจริงทั้งหมด จะต้องถูกฉีกออกมากลางความมืดนี้เอง แม่สมศรีก้มหน้าลงต่ำ ซ่อนสายตาที่กำลังสั่นไหว เธอปล่อยให้ลูกชายเดินผ่านไป เสียงรองเท้าหนังเสียดสีกับพื้นไม้ ดังก้องในห้องเงียบๆราวกับเสียงนาฬิกานับถอยหลัง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกที เหมือนจะทะลุออกมาจากอก แต่ใบหน้ากลับยังเรียบนิ่ง ราวกับหญิงแก่หูหนวกที่ไม่รู้เรื่องราวใดๆ แสงฟ้าแลบลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ส่องให้เห็นแผ่นหลังของลูกชาย ร่างสูงนั้นเคลื่อนไหวช้าๆ ก่อนจะหยุดที่โต๊ะครัว มือของเขาวางลงบนด้ามมีด กดแน่นจนเส้นเลือดบนแขนปูดขึ้นมาอย่างชัดเจน แม่สมศรีกลืนน้ำลายยากเย็น เสียงแผ่วเบาในลำคอดังขึ้นในใจ แต่เธอต้องกักเก็บมันไว้ เพราะรู้ดีว่าหากเผลอแสดงออกเพียงเล็กน้อย ชีวิตเธออาจจบลงตรงนี้ เสียงลูกชายเอ่ยขึ้นเบาๆ พรุ่งนี้เช้าทุกอย่างต้องเรียบร้อย คำพูดนั้นลอยอยู่กลางอากาศอับชื้น เหมือนคมมีดที่กรีดผ่านผิวหนังโดยไม่แตะต้อง เธอจำได้ชัด ตลอดสามเดือนที่ผ่านมา ทุกการกระซิบทุกการนัดพบ ทุกคำพูดที่แฝงความหมายร้ายกาจ เธอบันทึกไว้ในสมุดเก่าทุกถ้อยคำ ซ่อนไว้ใต้พื้นไม้ใกล้เตียงนอน บันทึกนั้นคืออาวุธเดียวของเธอ คือความจริงที่จะเปิดโปงลูกชาย และเพื่อนร่วมแผนการที่ไม่เคยปรากฏต่อหน้าคนอื่น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นอีกครั้ง เธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่รีบทำเป็นไม่ได้ยิน ดวงตาเธอพร่ามัวเพราะน้ำตาที่เอ่อขึ้น แต่ต้องรีบกระพริบกลืนมันกลับไป เพราะในเวลานี้น้ำตาคือจุดอ่อนที่อาจทำให้พลาดได้ ลูกชายหันกลับมามองเธออีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยความเย็นชาและความสงสัย เขาเดินเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักๆกดลงบนพื้นไม้ทุกก้าว จนพื้นบ้านสั่นสะเทือน แม่สมศรีก้มหน้าลงต่ำ ทำเป็นแกะด้ายที่ชายเสื้อด้วยมือสั่นๆ เหมือนไม่รับรู้ว่าเขายืนอยู่ตรงหน้า แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนหูเธออื้อ ลูกชายก้มลงกระซิบข้างหู แม่ถ้าแม่ไม่ได้ยินจริงๆก็ดีแล้ว เสียงนั้นเย็นเยียบและยาวนาน เหมือนเสียงลมพัดผ่านป่าช้า แม่สมศรีแทบหยุดหายใจ ความจริงเริ่มชัดเจนขึ้นทุกที ว่าหลุมที่หลังบ้าน ไม่ได้เตรียมไว้สำหรับใครอื่น แต่คือสำหรับเธอ แต่เธอยังไม่ยอมแพ้ ภายใต้ใบหน้าเรียบนิ่งของหญิงแก่กำลังซ่อนแผนการอีกชั้น และเธอสาบานในใจว่า ก่อนที่เช้าวันใหม่จะมาถึง ความจริงอันโหดร้ายทั้งหมด จะต้องถูกเปิดเผยอย่างแน่นอน แม่สมศรีนั่งนิ่ง แต่ในอกกลับร้อนระอุเหมือนมีไฟเผา เธอรู้ว่าความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ แต่ในขณะเดียวกันความจริงที่เธอซ่อนไว้กำลังรอเวลาถูกปลดปล่อยออกมา เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด ไหลลงมาตามหลังคาสังกะสีจนดังซ่า กลบเสียงทุกอย่างในบ้าน แต่สำหรับแม่สมศรี เสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจนยิ่งกว่า ลูกชายยังคงยืนอยู่ใกล้ สายตาเขาเหมือนคมมีดที่กรีดเข้ามา ไร้แววความรักไร้ความเมตตา มีเพียงเงาแห่งความทะเยอทะยานและความโหดเหี้ยม เธอสูดลมหายใจเข้าแผ่วเบา ภาพอดีตผุดขึ้นมาในความคิด ภาพวันที่ลูกชายยังเล็ก วิ่งเล่นในลานบ้าน หัวเราะเสียงดังใสบริสุทธิ์ มือเล็กๆเคยยื่นดอกหญ้ามาให้แม่ แต่วันนี้ มือคู่นั้นกลับจับมีดราวกับเตรียมฆ่าเธอได้ทุกเมื่อ แม่สมศรีก้มหน้าลง ซ่อนแววตาที่เริ่มสั่นไหว เธอทำเป็นมองผ้าขาดที่ชายเสื้อ แล้วใช้เล็บเกี่ยวเบาๆ เพื่อแสร้งว่ากำลังจดจ่อกับเรื่องเล็กน้อย ลูกชายหันไปพูดกับชายแปลกหน้า พรุ่งนี้เช้าทุกอย่างเสร็จเราจะได้เริ่มใหม่ เสียงตอบรับจากชายคนนั้นต่ำและทุ้ม แค่แม่แก่ๆคนเดียวอย่าคิดมาก ประโยคนั้นแทงเข้าหัวใจแม่สมศรี เหมือนคมมีดกดลึกลงไปช้าๆ แต่มันกลับทำให้ความตั้งใจของเธอแข็งแรงยิ่งขึ้น ในหัวเธอเริ่มทบทวนทุกขั้นตอน บันทึกใต้พื้นไม้ เสียงสนทนาที่เธอเก็บเป็นหลักฐาน ชื่อเพื่อนบ้านที่รู้เห็นบางส่วน ทุกอย่างคือเครือข่ายที่เธอค่อยๆถักทอไว้ คืนนี้คือการรอคอย รอจนกว่าลูกชายจะตายใจ และหลับไหลในความมืดของฝน สายฟ้าแลบอีกครั้ง ส่องให้เห็นใบหน้าลูกชายที่หันมามอง เงานั้นชวนให้เธอหนาวสั่น เพราะรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้น ไม่ใช่รอยยิ้มของลูกชายที่เธอเคยรู้จัก แต่มันคือรอยยิ้มของปีศาจที่อยู่ในร่างมนุษย์ แม่สมศรีกำมือแน่น ปลายนิ้วสั่นสะท้าน เธอรู้ว่าทุกนาทีจากนี้ไป อาจเป็นการนับถอยหลังชีวิตของเธอเอง แต่ก็เป็นการนับถอยหลังของลูกชายด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อแผนถูกเปิดโปง ไม่มีใครหนีพ้นเงามืดของความจริงได้อีกต่อไป เสียงลมแรงพัดลอดหน้าต่างไม้เก่า ทำให้ผ้าม่านเก่าๆสั่นไหว แสงฟ้าผ่าที่แลบเข้ามายังทำให้ห้องครัวสว่างวาบเป็นครั้งคราว เผยให้เห็นรอยยิ้มเย็นชาของลูกชาย และสายตาไร้แววของชายแปลกหน้าที่นั่งเงียบอยู่ตรงมุมห้อง แม่สมศรีนั่งก้มหน้า มือเหี่ยวย่นกดเสื่อเก่าแน่นจนเล็บจิกลงไปในเนื้อ เธอกลั้นลมหายใจอย่างระวัง ทุกครั้งที่ลูกชายหันมามอง หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แต่เธอยังต้องฝืนทำเป็นหูหนวกต่อไป เสียงฝีเท้าหนักค่อยๆเดินวนไปมาในบ้าน เหมือนเสือกำลังเฝ้าจับตาเหยื่อ ไม้กระดานดังเอียดทุกครั้งที่รองเท้ากดลง เสียงนั้นสะท้อนในห้องเงียบ ทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน ชายแปลกหน้าพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำ คืนนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีใครมาที่นี่ ลูกชายพยักหน้าช้าๆ ใช่ไม่มีใครมาแม่ก็ไม่รู้อะไรอยู่แล้ว คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลึกเข้าไปในใจ แม่สมศรีหลับตาแน่น แต่หูเธอเก็บทุกคำทุกเสียง เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ เพราะทุกประโยคคือหลักฐาน คือความจริงที่จะทำให้ความมืดมิดนี้ถูกเปิดโปง เสียงฟ้าร้องดังสนั่นอีกครั้ง สายฟ้าสว่างวาบจนเห็นเงาลูกชายชัดเจน เขาเดินไปที่โต๊ะหยิบมีดขึ้นมาลองเหวี่ยงเบาๆ เสียงโลหะเสียดกับอากาศแหลมคม แม่สมศรีตัวแข็งทื่อ ผิวหนังขนลุกซู่ไปทั้งร่าง กลิ่นคาวสนิมจากใบมีดลอยมาแตะจมูก ทำให้ลมหายใจติดขัด เหมือนอากาศในห้องถูกกลืนหายไป บรรยากาศมืดอับบีบคั้นจนแทบไม่เหลือทางออก ลูกชายวางมีดลงอย่างแรง เสียงกระแทกโต๊ะดังสะท้อนทั่วบ้าน แม่สมศรีสะดุ้งเล็กน้อย แต่รีบก้มหน้าทำเป็นไม่รู้สึกอะไร หัวใจเธอกลับเต้นแรงขึ้นเป็นสองเท่า ในหัวของเธอคิดวนไม่หยุด ถ้าคืนนี้พลาดเธออาจถูกลากออกไปที่หลุมหลังบ้าน แต่ถ้าเธอรอดจนถึงรุ่งเช้า ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงชายแปลกหน้ากระซิบถาม แล้วเราจะเริ่มเมื่อไหร่ ลูกชายตอบเสียงเย็นชา พรุ่งนี้ฟ้าสว่างเมื่อไหร่จบทุกอย่าง แม่สมศรีเบิกตากว้าง เสียงในหัวดังก้องราวกับระฆังแตก พรุ่งนี้เช้าไม่ใช่เพียงแค่จุดจบของเธอ แต่คือบทพิสูจน์ว่าใครกันแน่ ที่จะถูกฝังลงไปในความมืด เช้าวันต่อมา ฝนหยุดตกท้องฟ้าเริ่มสว่าง หมอกจางๆลอยเหนือทุ่งนา เสียงไก่ขันดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน ลูกชายเดินเข้ามาในบ้าน สายตายังคงเย็นชา เขาไม่รู้เลยว่าใต้พื้นไม้ใกล้เตียง มีสมุดบันทึกที่แม่สมศรีเก็บความลับทั้งหมดไว้ ไม่นานนักเสียงรถตำรวจดังมาจากหน้าบ้าน พร้อมเสียงเรียกดังลั่น เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ลูกชายชะงักใบหน้าเปลี่ยนสี ชายแปลกหน้าลุกขึ้นอย่างตกใจ แต่แม่สมศรีกลับค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มบางเบาปรากฏบนใบหน้า สามเดือนแห่งการแสร้งทำหูหนวก ทุกคำพูดที่ลูกชายวางแผน ทุกเสียงซุบซิบในยามค่ำคืน ถูกเก็บเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้ามา พบทั้งมีดและหลุมหลังบ้านที่ถูกขุดไว้ หลักฐานชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ลูกชายหันมามองแม่ ดวงตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง แม่แม่ได้ยินตลอดเหรอ แม่สมศรีจ้องกลับด้วยแววตาแน่วแน่ ใช่แม่ได้ยินทุกคำ คำพูดนั้นหนักแน่นเหมือนค้อนตอกลงบนเหล็ก ลูกชายทรุดตัวลงกับพื้น เสียงกุญแจมือคลิกล็อกดังสนั่น ปิดฉากแผนการโหดร้ายที่เขาเก็บซ่อน แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดเข้ามาในบ้านไม้เก่า แม่สมศรีหลับตาลง ปล่อยให้ลมเช้าเย็นสบายพัดผ่านใบหน้า เธอสูดลมหายใจลึก เป็นอิสระจากความกลัวเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เรื่องราวของแม่วัย หกสิบแปด ปี ที่ยอมแสร้งทำหูหนวกนานสามเดือน ได้กลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน เรื่องเล่าของหญิงชราผู้ใช้ความอดทนและสติปัญญา เอาชนะความมืดมนในหัวใจของเลือดเนื้อเชื้อไขตนเองได้ในที่สุด